อยู่ที่ร้าน น้ำแข็งใสกันยากรนะฮะน้ำแข็งใสอยู่หลังอำเภอนะครับ30 บาทใส่ได้3อย่าง นี่มีมะดันครับอันนี้ที่น่าลองคือแปลกๆมีของแปลกๆเยอะฮะ
อันขนุนข้างหน้าน่ะ
มีขนุนด้วยนะฮะ มีขนุนมี
ไม่ใช่ กระท้อน
อ๋อมีกระท้อนนี่กระท้อนครับ
ตรงนู้นข้างหลัง
แล้วก็มีมะเขือเทศด้วยนะฮะ
แปลกพอไหมเพื่อน
อันนี้ผมถือว่าแปลกมากเลยฮะ มีนี่เผือกข้าวโพด อันนี้ทั่วไปอยู่แต่มี3อย่างที่แปลก อันนี้ก็แปลกนะตีเนาะ ฟักนะ
ฟักเชื่อม
โอเคครับเป็นร้านหนึ่งที่ นี่อำเภออยู่ตรงนี้ เข้ามาเสร็จก็จะเจอเลยนะฮะถามคนแถวนี้ก็ได้ครับ มีร้านเดียว โอเคครับ นี่จบที่ชื่อมีเบอร์โทรจบที่เบอร์โทรดีกว่า นี่ภาพนี้เลย ปึ๊บปึ๊บมา เดี๋ยวเรามาลองด้วยกันนะฮะ
ของจริงใช่ไหม
อันนี้มะดันนะ
ช่อง
มะดัน ก็รสชาติแปลกๆหน่อยเปรี้ยวๆหวานๆแปลกดีนะฮะ เรามาลองกันต่อ มีฟัก
ช่องไหนจะได้เข้าไปชมด้วย
ฟักกินง่ายกว่ามันจะออกหวานๆนำฟักเชื่อมอะฮะ มีฟักกินง่าย ทีนี้มาลองมะเขือเทศอันสุดท้าย จะมีกระท้อนอีกอันนะครับผมไม่ลอง มะเขือเทศก็กินง่าย มีมะดันแปลกสุด ในรสชาติ โอเคครับงั้นจบการรีวิวแค่นี้แล้วกัน